โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่นกิจกรรมใหม่ผลไม้ระดมยิงนะครับและก็เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเล่นโหมดนี้มาแนะนำด้วยนะครับผมซึ่งโหมดนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันสนุกกว่าไอ้โหมดน้ำแข็งกับเปลวเพลิงอันนี้อีกนะทุกคนคือโหมดนี้เนี่ยมันเสียเวลาเนาะสุ่มเข้าไปเจอทีมไม่ดีนะครับผมก็หัวร้อนนะบางคนไม่เล่นช่วยอะไรเงี้ยแถมใช้เวลานานมากๆนะครับแต้มก็ได้น้อยอีกต่างหากนะครับผมแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเข้าไปใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะทุกคนแถมได้แต้มเนี่ยเยอะมากๆเลยนะเข้าไปเล่นแค่รอบเดียวไม่ถึง3นาทีก็ได้คะแนนเต็ม 1,000 แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เล่นเนาะก็เดี๋ยวมารอดูวิธีเล่นในคลิปนี้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูกิจกรรมเนาะก็เดี๋ยวมาดูของรางวัลในเฟสที่ 2 กันก่อนนะครับสำหรับใครที่ใช้แต้มไปจนครบ 7,000 แต้มแล้วมันก็จะปลดล็อกของรางวัลรอบที่ 2 มานะครับผมซึ่งของรางวัลหลักๆของเฟส2นะครับผมก็จะมีชิ้นส่วนของยานพาหนะก็แลกได้ในราคา 800 แต้มนะอันนี้ก็แนะนำว่าแลกเก็บไว้ได้เลยนะครับและก็มีนิวเคลียสสีแดงฟรีอีก 3 เม็ดนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเม็ดละ 403 เม็ดก็ 1,200 แต้มนะครับและก็มีเหรียญมิล่าอีก 1,000 นะทุกคนและสำหรับใครที่อยากจะได้ฉายาเนาะเป็นฉายาพิเศษเฉพาะกิจกรรมนี้นะครับผมก็แลกอันนี้ได้เลยนะแต่จริงๆเราก็ต้องแลกทุกอันอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องแลกให้มันครบ 14,000 เหรียญเนาะเพื่อที่จะปลดล็อกของรางวัลเฟสที่ 3 นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมบอกเทคนิคไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งเทคนิคนี้เป็นของฝรั่งนะผมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเห็นฝรั่งเขาแนะนำมานะทุกคนก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้เนาะให้เราเข้ามาปรับภาพนะทุกคนให้มันเป็นภาพแบบว่าต่ำที่สุดนะแบบทำยังไงก็ได้ให้ภาพเนี่ยมันกากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมันจะทำให้ภาพมันช้านะครับผมซึ่งมันก็จะดูง่ายและก็ทำให้เล่นกิจกรรมนี้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพนะว่าทำไมต้องปรับเป็นภาพต่ำเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเนาะแต่ว่าวิธีนี้ผมจะไม่ได้ใช้นะทุกคนผมก็เล่นตามปกติไปเลยนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากนะครับผมก็ลองปรับกันดูนะทำให้ภาพกากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมวิธีเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับก็คือให้เรากดตัว Z เพื่อย่อนะครับแล้วก็กด Space Bar เพื่อกระโดดนะมันจะมีหุ่นยนต์ปล่อยผลไม้ออกมานะทุกคนถ้าเป็นสับปะรดให้เรากระโดดข้ามเนาะถ้าเป็นแตงโมเนี่ยให้เรากดตัว Z เพื่อย่อนะอันนี้เป็นปุ่มของ PC นะในมือถือเนี่ยไม่มั่นใจว่ากดปุ่มไหนนะครับนี่นะครับแตงโมแล้วก็กดย่อเนาะ ถ้าเราย่อไม่ทันนะครับผมเราก็จะโดนชนไปข้างหลังแล้วก็ตกน้ำนะครับผมอุ้ยนี่ไงผมโดนชนไปทีหนึ่งละเอ้าโอเคอันนี้คือผมพลาดเองนะทุกคนไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับคือเมื่อกี้ผมได้อันดับที่สุดท้ายใช่ไหมคือกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะ AFK หรือว่าเข้ามาแล้วออกเลยไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันจะได้แต้มน้อยมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วปล่อยให้ตายทันทีเนี่ยจะได้แต้มแค่ 100 แต้มนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่ขี้เกียจเนี่ยก็สามารถเข้ามาปั๊มได้แหละแต่ว่าเราต้องเข้าๆออกๆ10 รอบไงเราขยันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยไม่ต้องเข้าๆออกๆนะครับเราเข้าไปเล่นยืนให้ได้นานที่สุดแล้วก็ทำอันดับให้มันได้ดีที่สุดนะเราจะได้แต้มทีเดียวเนี่ยแบบว่าเป็นพันแต้มเลยนะครับโอเคครับมาเอาใหม่นะเมื่อกี้เนี่ยผมดูผิดตัวละครเนาะก็ไปดูเป็นตัวอื่นนะครับผมตัวละครของเราเนี่ยมันจะมีลูกศรสีเขียวอยู่บนหัวนะทุกคนก็ดูดีๆนะอย่าเข้าใจผิดเหมือนผมเนาะอะไรก็สำหรับเทคนิคที่บอกว่าปรับภาพให้มันกากที่สุดเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเวลาที่ผลไม้มันไหลมาแบบนี้เนาะถ้าภาพมันกากเนี่ยมันจะดูง่ายนะทุกคนคือผลไม้มันจะมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมแรกๆเนี่ยมันจะช้าๆหน่อยแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะส่วนกล่องสีฟ้าตรงนี้นะครับผมจะทำให้เราเป็นอมตะนะนี่เราจะโดนผลไม้ได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับผมคือเมื่อกี้ผมเอาชีวิตรอดได้32วินะทุกคนแล้วก็ได้อันดับที่3เนาะก็ได้มา600แต้มแล้วเห็นไหมคือใช้เวลาไม่ถึงนาทีอ่ะได้มา600แต้มแล้วเราก็เข้ามาเล่นอีกรอบนึงทำเวลาให้มันสัก30วิอะไรอย่างนี้ก็เก็บได้ครบ 1,000 แล้วเนาะโอเคมาเดี๋ยวรอบนี้ผมขอแก้ตัวใหม่นะทุกคนรอบนี้ผมจะตั้งใจเล่นดีๆแล้วคือรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะผมจะอยู่ให้มันถึง1นาทีนะทุกคนโอเคมาขอแก้ตัวใหม่เนาะรอบนี้อยู่ขอบสุดเลยนะครับก็จะดูง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมโอเคไปครับสับปะรดก็คือ spacebar เนาะกระโดดข้ามแตงโมก็กดย่อนะครับ2รอบเมื่อกี้โอ้อ้าวเดี๋ยวกำลังจะโม้เลยโม้ปุ๊บนี่พลาดปั๊บหักหน้ากันเชียวนะครับกล่องสีฟ้าเนาะถ้าเราเก็บนะครับผมเราก็จะเป็นอมตะได้5ครั้งนั่นเองนะโดดครับผมโดดย่อย่อกระโดดกระโดดไปครับกระโดดเก็บกล่องกระโดดปุ๊บย่อย่อจริงๆผมไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะว่าผมเป็นอมตะได้5ครั้งนะย่อครับผมไปครับโดด1 2 3 4 5แล้วก็ย่อย่อนะครับผมเก็บกล่องครับผม1 2 3 4 5จริงๆมันเหมือนจะได้เยอะกว่า5ด้วยใช่ไหมเนี่ยหรือจะเป็น5วิหรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ดูทรงแล้วน่าจะ5วินะทุกคนไม่ใช่5ครั้งนะแต่เหมือนจะเป็น5วินะครับ ย่อย่อย่อโอเคเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วเอ้ยโดนอีกจึ๊บปุ๊บย่อครับผมย่อย่อนี่ฮะย่อยังได้อยู่ยังได้อยู่ไปรัวรัวย่อครับผมกระโดดเก็บขอยืนนิ่งๆแป๊บนึงโอเคให้พอหายใจออกหน่อยนะครับทุกคนดูทันไหม <laughs> คือผมเล่นนี่คือแบบตาเริ่มลายแล้วแต่ว่าคนดูนี่ไม่รู้ว่าดูทันหรือเปล่านะครับดูเฉยๆอาจไม่เป็นไรนะแต่ว่าคนเล่นนี่คือแบบต้องใช้สมาธิเยอะมากๆนะฮะจริงๆผมจบเลยก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าผมยังไงผมก็ได้ 1,000 แล้วนะครับตอนนี้คือยังไงผมได้ 1,000 แต้มแน่ๆแล้ว 100% นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันโชว์ step นิดนึงนะฮะเหมือนมันจะมีขีดจำกัดความเร็วด้วยนะฮะเนี่ยคือเท่าที่ผมดูมาแล้วเนี่ยคือมันไม่เพิ่มความเร็วไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็คือมันเร็วเท่านี้ก็คือเท่านี้ถ้าเรายังเอาตัวรอดได้อยู่มันก็จะอยู่ไปแบบนี้แหละเล่นจนขี้เกียจอ่ะจริงๆถ้าเราอยู่สัก1นาทีนะประมาณ1นาทีครึ่งก็ได้นะครับผมแล้วก็เราอยู่อันดับที่1อะไรเงี้ยเราก็ปล่อยตายไปเลยนะเพราะว่าเราได้แต้มเต็ม 1,000 แต้มแล้วแน่นอนนะครับโอเคโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหมือนผมจะไม่ตายว่ะทุกคนอ่ะผมว่าผมพอแล้ว คืออันนี้นะครับผมเล่นไปต่อยังไงมันก็เท่าเดิมแล้วนี่นะครับดูผมเอาชีวิตรอดไป3นาทีนะครับผมได้มาทั้งหมด 1,000 แต้มเนาะจริงๆแค่1นาทีกว่าๆเนี่ยก็ได้ 1,000 แล้วนะครับอย่างอันดับที่2เนี่ยเห็นไหม44วิก็ได้มาตั้ง800แต้มแล้วนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะก็ได้แต้มเต็มแล้วกิจกรรมนี้นะครับผมดีมากๆเลยสำหรับการเก็บแต้มกิจกรรมใหม่นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมใหม่นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะใครที่ยังไม่ได้เก็บแต้มหรือว่ายังไม่ได้เล่นเนาะก็แนะนำว่ามาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับผมเก็บแต้มแป๊บเดียวแถมสนุกด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะทุกคนในช่วงท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมก็จะเอา PV การเปิดตัวซิมูลาคัมใหม่เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมนั่นก็คืออูมินั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ทาง Official เนี่ยก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมว่าตัวละครต่อไปที่จะเข้ามาในตู้เนี่ยก็คืออูมินั่นเองนะครับผมและจะเข้ามาในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับใครที่เล่นทีมกายภาพเนาะแล้วก็อยากจะได้น้องมาเข้าทีมเนี่ยก็รีบเก็บกันไว้เลยนะครับมีเวลาแค่ 6 วันเท่านั้นนะก่อนที่น้องจะเข้าตู้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบเนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้เข้ามาดูได้ทันทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
さすがにここなら大丈夫だよね。はあ。ごめんね、リハーサルしてるの。
マジックだ。
他の場所でお願いね。
何の芸？シューマ、ほら見て、大マジシャン様よ、あれ。あれ、なんでここにいるの？ <laughs> もっと見せてよ。
見てろよ。私はこの誰もいない土地で偉大なマジシャンになってみんなを見返してやるんだから。 <laughs> そしていつかはみんなみたいにステージに立って。あいたたたた。練習に付き合ってくれるの？ <laughs> 君がさっき選んだのはこれ、ビンゴ。じゃあこれでしょ。これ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 、じゃあこれだ。あれ。
早く隠れて。私が相手だ。ショーの始まりだよ。はあ。ショータイム。はい。じゃじゃーん、もう大丈夫。練習続けよっか。うん。第2幕の始まり始まり。